เชื่อทีเถอะ ภาพจำถ้าดีอย่าลบ เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันมากมายค่ะ ในกลุ่มเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก หรือ เอส เอ็ม อี ค่ะว่าการสร้างแบรนด์คือการมีโลโก้ที่สวยเพื่อจะได้ดูดี หรือมีผู้คนชมว่าสวยและเจ้าของอย่างเราค่ะจะได้ภูมิใจ รวมทั้งความเข้าใจผิดที่ว่าการรีแบรนด์คือการเปลี่ยนโลโก้ ถ้าใครที่วนอยู่ในวัฏจักรแบบนี้อยู่ค่ะ ตอนนี้หลายคนอาจกำลังปาดน้ำตาค่ะ เพราะความเข้าใจผิดและหาทางออกไม่เจอ เชื่อหรือไม่คะ แบรนด์บางแบรนด์มัวแต่กังวลว่าโลโก้จะไม่ทันสมัย แต่แบรนด์โก๋แก่ แบรนด์รุ่นเก่าที่ไม่เคยเปลี่ยนตัวตน และคนรุ่นใหม่ก็ยังรู้จัก นี่คือการสร้างแบรนด์แบบเก๋าเกม ทำได้ยังไง ฝากสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่แอนด้วยนะคะ
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คือ E-book เจ็ด เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ